เอ้ย ซอมบี้ ไอ ไอ ตีตีเด้ไออี เออ โอเค 3 2 1 ระวังยอนทุกท่านด้วยนะคะ ก็อยู่กับ MamonZung อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม <laughs> Unturned นะคะ ก็วันนี้ก็เราก็มีแขกรับเชิญ พิเศษเหมือนเดิม หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ น้องไกด์ฮัลโหลส่งเสียงหน่อยเร็ว
What the
เย่ โอเค วันนี้ก็จะมาพามาสำรวจ แมปต่อนะคะ ก็อันนี้ก็คือ สวน มั้ง แล้วก็ได้ฆ่าซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างต้นคลิป อันนะ ก็ไม่รู้ว่าอัดครั้งนี้เมาส์จะขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องขออภัยก่อนด้วยนะคะ เฮ้ยไกด์
ครับ
ไกด์ไกด์อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดักสัตว์ไอ้ดักสัตว์ใช่ปะ โอ้
โอเค เมื่อกี้เสียงแหบกระทันหันนะ
ก็ที่นี่เป็นที่แรกที่ เรา
ขาหักไหม
ไม่ เปิดเกมมาปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เลย ไม่ใช่ดิ ตรงนั้นใช่ใช่ เมาอีกแล้ว ก็จะเมืองก็ประมาณนี้ก็เล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารัก
นี่คือบ้านของสันหลังของชาตินะตอนนี้
ไอ้ไกด์ เขาจะเอา EMP สวย ถึงจะสร้างมาไม่เหมือน
อ้าว กับดักหาย
อะไรเหรอ
เก็บไปเลย
อู้เก็บผิด เก็บแล้ว เก็บแล้ว
นี่คือเกม Minecraft
อะไร
บวกอันบวกวอซียังพูดไม่จบ
จ้ะจ้ะ โอเค
เฮ้ยอย่าแย่งหน้าที่เราลงลง ลง
<laughs> ไม่ขึ้นเขาไปแล้วนะ
อ้าว อ่ะก็เห็นพวกดาราแล้วที่แบบว่ามีคนขับรถอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลัง
จ้ะ
เหมือนละครตอนนี้
เขากด F3 ไม่ได้ ก็อันนี้ก็คือ
เห็นไหมคนขับรถขับเร็วๆขับเร็ว
บอกไปแล้ว มองหน้า
ๆขับเร็ว
มองหน้า มองหน้า
ๆมองหน้า
มองหน้า
ไม่มองไม่ต้องมอง
มองหน้า ไปแล้ว
มองดิมองดิ มองไม่ได้ตอนนี้
มองแขน
จบ
มองแขน <laughs> ไม่ใช่แล้วไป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  เดี๋ยวจะมืดเอาซะก่อน เฮ้ยไกด์ไกด์ทำเหมือนเมื่อกี้ใหม่ดิ
หืม
โอ้ช่างมันเถอะ ก็ที่นี่ก็คือ
What that
สวน
กระดูกสันหลังของชาติอีกครั้งอืม
ฟาร์ม ฟาร์ม2หรือฟาร์ม1ช่างมันเถอะ ใครจะเรียกอะไรก็เรียกไป แต่เราตอนนี้เราก็ไม่มีชื่อเรียกนะคะ อันนี้ก็เรียกเป็นฟาร์มฟาร์มไปแล้วกัน ก็จะมีอะไรประมาณนี้ ใช่ อันนี้คือที่แรก ในการเล่น Unturned น้องบี้ขึ้นมาไวๆฮัลโหล 3 2 1
อุ้ย อ้าว เออ เอ้ยเห็นไหมเอ้า เฮ้ยเดินหนีทำไมเมื่อกี้ซอมบี้มันอยู่ข้างบนอ่ะแล้วมันก็
ไม่ คือเขาลากซอมบี้ขึ้นไปข้างบนนั่นเอง
คือเดินผ่านหน้าผ่านตา มันเดินผ่านหน้าผ่านตาเราไปเพื่อไปหา MamonZung
ก็บอกว่าเรียกชื่อจริงก็ได้เว้ย
ก็อยากเล่นอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ยเดินผ่านมาเดินผ่านมาทำไม อ้าว
ฉันเป็นคนที่ผ่านมา คลิปนี้สั้นไปไหม
รู้สึกเหมือน <laughs> อย่างที่บอก
สั้นมาก พาไปเดินเล่นก่อนแล้วกัน รอครบ10นาทีแล้วค่อยไป 5นาทีเองเนี่ย
ปุ๊
โอเค แล้วก็มีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ สวยงามกว่าฟาร์มเก่า นิดหน่อย
นี่อ้าวไม่ทัน ชัวร์
ไกไม่อยากเป็นดาราแล้วเหรอ
<laughs> เป็นก็ได้นะ จัดไป
มองหน้า
เฮ้ยไปตะลุยเมืองกล้วยกัน
เดี๋ยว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  ไปไหนดี อย่างเงียบบ่อยสิจ๊ะ
อืม
ถ้าเขาเข้าสกายแล้วเขาอาจจะแบบอัด Let's Play เนาะ อัด Let's Play แล้วก็ถ่ายหน้าจอให้ไกด์ดู
ตอนนี้ตัดไปเลย ตัดไปอยู่ตรงที่บ้านเลยแล้วค่อยถ่ายไหม
แล้วก็จะมาตะลุยบิ๊กเจนะฮะ สา
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนอะไรอย่างนี้
เรามาเก็บของเฉยๆ
อันนี้น่าจะเคยอัดไปเมื่อคลิปแรกแล้วในเขาอะไรอย่างนี้
เราจะได้รู้ไง ใช่อะไรประมาณนั้น เมืองก็ใหญ่อลังการ น้อยกว่าบานาน่ากับบิ๊กเจ
เฮ้ยเรายังไม่เคยพาผู้ชมก็ไปเมืองกล้วย
เราจะไม่บอกนะคะว่าเมืองเกอร์คือเมืองอะไร
<laughs> ลิ้นผาน้ำมวง จากที่พูดเมื่อกี้
เมือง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 
ไม่พูดมวงแล้วเหรอ
สปอยเมืองกล้วยกล้วยบานาน่านั่นแหละ
มวงกล้วย เริ่มลิ้นพัน อุ้ย
กล้วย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 
บี้มันเดินตรงมาหาเรา
บี้บอกบี้เป็นคนหลงทางไม่ใช่ละ ก็แถวนี้ก็หินเยอะก็ชอบมาขุดหิน
พี่บี้เหรอ
<laughs> พี่บี้ขุดหิน ไม่ใช่บี้เดอะสกานะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอ้ไม่ใช่ พี่เดี๋ยวจะกาลิ้นพันบ่อยนะตัวเธอ
สกาไงถูกแล้ว เราไม่ได้ตั้งใจพูดว่าสตาร์เราพูดว่าสกา อุ้ยแบนเดด เก็บของยังเนี่ย
นั่งเก็บอยู่ อุ้ยยืนเก็บยืนเก็บไม่ใช่นั่งเก็บ
อืม
เฮ้ย โอ้เราลืมร้านสำคัญไป นั่นไงร้านนี้ โอ้ยโดนไม่ทัน
อืม โห
ไอ้ต้องใช้คำสุภาพเลยแย่งกันไม่ทันนะ มุ้งมิ้ง
การเล็บขลองไม่ทัน คำราชาศัพท์เก็บของว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตกภาษาไทยวะนี่
นั่นมันก็สุภาพเกินไปนะฮะ ก็ น้องไกเขา ดัลโลขอบไปหมดแล้ว <laughs> ดัลโล นึกว่าทาโร่นั่นแหละดัลโล ดัลโลน้องเอมิกาซังอยู่ไหน
เรียกสเต็มยศ
น้องไกด์นั่นแหละ ผมนี่อึ้งไป
อืม พลังงานอยู่ข้างหลังตัวเธอ
เลย แห่หวัดดีพลังงาน อุ้ยพลังงานตายแล้วไม่ใช่ละ
เก็บมาแล้ว
ไปตีซอมบี้ตรงนู้น
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดลืมร้านหนึ่ง สำคัญมาก
หรา
โอ้ยช็อกโกแลตหนึ่งอัน
ดีใจด้วยคุณได้รับสิ่งนั้นทันที เอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้หลอยหลอยหลาลอยรา ลอยราลอยรา ก็ไม่มีอะไรที่พูดแล้วนะ
มุ้งมิ้ง
วิตก ตายตาย
ไปเมืองกล้วยกันเถิด
คลิปหน้า คลิปหน้าเราก็จะมาตะลุยเมืองกล้วยกันนะคะ ก็มาคีเมื่อกี้ <laughs> โอมาคีอะไรล่ะ เมื่อกี้ก็ มีคนเดินมานิดหน่อย ก็เสียงอาจจะเข้าหรือไม่เข้าวะ ช่างมันเถอะ ไกด์เมื่อกี้ได้ยินพ่อเขาปะเสียงพ่อเขาอะตั้งนานแล้วอะ
พ่อ
อย่าเติมงองูเข้าไปนะ โอเค จบคลิปที่บีดกัน ปะ
อุ๊ย เราค้างโอ้ไม่ค้าง เติมงองูให้
ใจตามเขามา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 
<laughs> ก็บอกอย่าเติมงองู
จบคลิปที่บีดตรงนี้แหละ
ไม่เอา
เฮ้ยไกด์10 นาทีแล้ว
เฮ้ยรักบ้านเกิดตัวเอง
10นาทีแล้ว 10นาทีแล้ว
รักบ้านเกิด รักบ้านเกิด
10 นาทีแล้ว
เรารัก เอางั้นเรากลับคนเดียวก็ได้
จ้ะตามสบาย
เอาพูดเองนะ
เอ้ยไอ้ไกด์อย่านะ
จบคลิปก็ไม่มารับด้วยนะ
เชอะ
จะให้กลับไปรับไหม หนึ่ง สองได้รับไหม
รับ ขี้เกียจเดิน ขา
เฮ้ยแล้วลงนะ
ไอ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 
ไม่ลงขึ้นได้ยัง อ้าว
เฮ้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพ่อเขาปะ
ฉันนั่งหลงทางอยู่ริมตลิ่ง
ไกด์ ฉันเป็นคนหลงทาง เพิ่งเห็นว่าไกด์อะไรงองูอยู่ ในแชทด้วย
เอาก็บอกว่าอย่าเติมงองูเติมไหม
ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ 12 นาทีแล้ว
ไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งจบ
เธอไม่จบอยู่คนเดียว ฉันจบแล้ว บ๊ายบาย ก็
คิดถึงบ้านเกิด
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เย่